สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมงคลจันมานะครับ หรือครูโบ๊ทนั่นเองนะครับ วันนี้ครูโบ๊ทก็จะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม อาณาจักรอยุธยาและธนบุรีนะครับ เรื่องที่จะสอนในวันนี้นะครับ ก็คือการ พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองสมัยอยุธยานั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับครูโบ๊ทมีคำถามนะครับ มาถามพวกเรานะครับว่าการปกครองแบบจตุสดมนะครับ คือการปกครองรูปแบบใดและมีอะไรบ้างนะครับ บางคนนะครับถ้ายังจำได้นะครับ หรือใครที่ยังจำไม่ได้นะครับครูโบ๊ทจะมาทบทวนให้พวกเราฟังในวันนี้นั่นเองนะครับ อ่านักเรียนเห็นภาพนี้ไหมครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ หรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเอง ผู้เป็นปฐมกษัตริย์ของอาณาจักร อยุธยานะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่อาณาจักรสุโขทัยได้เสื่อมอำนาจลงนะครับ พระเจ้าอู่ทองนะครับ พระองค์ก็ได้เสด็จ มาสถาปนากรุงอยุธยาขึ้นนะครับ บริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ พระองค์ได้นะครับสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นนะครับ และทรงพระราชทานนามว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยานั่นเองนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านะครับ อยุธยาเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณภาคกลางนะครับของประเทศไทยของเราในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ แผนที่ทำเลที่ตั้งของอาณาจักรอยุธยานะครับ นักเรียน จะสังเกตได้ว่านะครับ จะมีแม่น้ำล้อมรอบถึงสามสายด้วยกันนะครับ หนึ่ง นะครับ แม่น้ำป่าสักนะครับ สอง แม่น้ำ ลพบุรีนะครับ และแม่น้ำสุดท้ายนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ เป็นแม่น้ำที่เป็นสายหลักของ ประเทศไทยเลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ นอกจากจะเป็นนะครับปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรอยุธยาเจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อาณาจักรเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนั่นคือการปกครองนั่นเองนะครับ ต่อมาการเมืองการปกครองของอาณาจักรอยุธยานะครับ เป็นการปกครองระบอบราชาธิปไตยนะครับ หรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเอง หมายถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยมีอำนาจ เด็ดขาดเพียงพระองค์เดียวนั่นเองนะครับในฐานะสมมุติเทพ ตามหลักความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับที่เราได้รับอิทธิพลจากเขมรนั่นเองนะครับและทรงเป็นธรรมราชานะครับหรือธรรมบวกราชานั่นเองนะครับตามความเชื่อของพระพุทธศาสนานั่นเองทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรมนะครับหรือธรรมะของ ผู้ปกครองสิบประการนะครับ ปกครองประชาชนด้วยความยุติธรรมและด้วยความเมตตานั่นเองนะครับ ต่อมา พัฒนาการนะครับของการเมืองการปกครองสมัยอยุธยานะครับจะแบ่งเป็นสามระยะด้วยกันนะครับหนึ่ง สมัยอยุธยาตอนต้นนะครับเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับจะเริ่มตั้งแต่สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับจนถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับและช่วงอยุธยาตอนปลายนะครับ จะเริ่มที่ปีนะครับ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง สองพันสามร้อยสิบ นั่นเองนะครับเสื่อมอำนาจลงนั่นเองนะครับ ต่อมา สมัยอยุธยาตอนต้นนะครับที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ จะเริ่มที่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นั่นเองนะครับเป็นปีที่เริ่มมีการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นนะครับโดย พระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะครับ นักเรียนสังเกตได้ว่านะครับพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับพระองค์ได้แบ่งนะครับส่วนราชการนะครับออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับหนึ่ง การปกครองแบบส่วนกลางนะครับสอง การปกครองแบบส่วนหัวเมืองและสาม การปกครองเมืองประเทศราชนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูโบ๊ทจะมาอธิบายในขั้นต่อไปนะครับ ต่อมา การปกครองในส่วนกลางนะครับเขาก็จะมีการจัดการปกครองออกเป็นสี่ฝ่ายด้วยกันนะครับได้แก่กรมเวียงนะครับกรมวัง กรมคลังนะครับและกรมนานั่นเองนะครับ นักเรียนอยากรู้หรือไม่นะครับว่าแต่ละกรมเนี่ยนะครับมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูโบ๊ทจะมาอธิบายในสไลด์ต่อไปนะครับต่อมา ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้จักนะครับจตุสดมก่อนนะครับ จตุสดมเนี่ยนะครับเป็นการปกครองในรูปแบบส่วนกลางนั่นเองนะครับ จตุสดมนะครับ ความหมายของมันก็คือจตุนะครับแปลว่าสี่สดมแปลว่าเสาหรือว่าหลักนั่นเองนะครับ จตุสดมนะครับในสมัยอยุธยานะครับเขาจะก็จะแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายด้วยกันนะครับได้แก่หนึ่งกรมเวียงนะครับกรมเวียงมีหน้าที่ดูแลความ เรียบร้อยภายในราชธานีนั่นเองนะครับ ต่อมากรมวังดูแลในพระราชวังนะครับหรือพิจารณาคดีความนั่นเองนะครับต่อมากรมคลัง มีหน้าที่ดูแลการค้าทั้งในและต่างประเทศนะครับและสุดท้ายเลยคือกรมคลังนะครับมีหน้าที่ดูแลการทำมาหากินของราษฎรนะครับรวมถึง การจัดเสบียงนะครับในยามศึกสงครามนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับครูโบ๊ทจะเปรียบเทียบนะครับหน่วยงานในปัจจุบันให้พวกเราฟังนะครับว่ากรมเวียงเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับในปัจจุบันเนี่ย จะเป็นกระทรวงใดนะครับหรือว่าหน่วยงานใด นะครับเราเริ่มมาที่หน่วยงานแรกนะครับกรมเวียง หน่วยงานปัจจุบันนะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยนั่นเองนะครับกรมวังนะครับ คือศาลนั่นเองนะครับหรือว่ากระทรวงยุติธรรมนะครับต่อมากรมคลังนะครับกระทรวงปัจจุบันก็คือกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับและสุดท้ายเลยคือกรมนานะครับ ปัจจุบันก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการแบ่งส่วนราชการนะครับในส่วน ส่วน การในการปกครองนะครับ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยพระองค์ได้แบ่งส่วนราชการนะครับออกเป็น ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับได้แก่เมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นในนะครับหัวเมืองชั้นนอกและหัวเมืองประเทศราชนั่นเองนะครับ ครูโบ๊ทก็จะมาอธิบายให้พวกเราฟังนะครับว่าเมืองลูกหลวงเนี่ย คือ แบบใดนะครับ เมืองลูกหลวงนะครับหรือเมืองหน้าด่านเมืองที่รายล้อมราชธานีไว้นะครับทำหน้าที่ป้องกันนะครับกองทัพข้าศึกก่อนที่จะเข้ามาโจมตีเมืองหลวงนั่นเองโดยพระมหากษัตริย์นะครับจะทรงแต่งตั้งพระบรมวงศานุวงศ์นะครับประกอบไปด้วยสี่ทิศด้วยกันนะครับได้แก่ที่ใดบ้างนะครับ เมืองลูกหลวงนะครับหรือเมืองหน้าด่านนะครับ จะแบ่งเป็นทิศเหนือนะครับได้แก่ ลพบุรีนะครับทางทิศตะวันออกได้แก่นครนายก ทิศตะวันตกนะครับได้แก่สุพรรณบุรีและทิศใต้นะครับได้แก่พระประแดงนะครับหรือสมุทรปราการในปัจจุบัน ต่อมานะครับเมืองชั้นใน เมืองชั้นในนะครับเป็นเมืองที่อยู่ไกลจากเมืองลูกหลวงออกไปเช่นชลบุรี ราชบุรีปราจีนบุรีและเพชรบุรีนั่นเองนะครับโดยเมืองเหล่านี้จะมีเจ้าเมืองปกครองและขึ้นตรงต่อเมืองหลวงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับหัวเมืองชั้นนอกนะครับหรือที่สำคัญเลยนะครับหัวเมืองพญา หัวเมืองพญามหานครนะครับพวกเราจำไว้ให้ดีนะครับเมืองที่อยู่ไกลหัวเมืองชั้นในออกไปนะครับเช่นจันทบุรีนครราชสีมาสุราษฎร์ธานีนะครับหรือว่าชัยยานั่นเองเมืองชัยยานะครับ นครศรีธรรมราชนะครับโดยเมืองเหล่านี้จะมีเจ้าเมืองนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์นะครับทำหน้าที่ปกครองเมืองดังกล่าว และเมืองนาง เมืองบริเวณที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ ต่อมานะครับ หัวเมืองประเทศราชนะครับเป็นหัวเมืองต่างชาติต่างภาษาที่อยุธยาขยายอำนาจออกไปนะครับทรงยึดมานั่นเองนะครับพระมหากษัตริย์ยึดมาโดยพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องให้เจ้าเมืองหรือแคว้นนะครับของตนเองเนี่ย ปกครองโดยอิสระแต่ต้องส่งเครื่องบรรณาการมาถวายตามกำหนดนั่นเองนะครับนักเรียนรู้หรือไม่ครับว่าเครื่องบรรณาการคืออะไรนะครับเครื่องบรรณาการนะครับก็คือสิ่งของสิ่งของนะครับที่ เมืองประเทศราชเนี่ยต้องส่งให้นะครับ ให้แก่พระมหากษัตริย์ของอยุธยานะครับเพื่อใช้ในการเป็นเครื่องไมตรีนั่นเองนะครับระหว่าง เมืองนะครับ เมืองประเทศราชนะครับจะประกอบไปด้วยเมืองสุโขทัยเมืองมริดและเมืองทวารนั่นเองนะครับเมืองมริดและเมืองทวารเนี่ยนะครับเดิม นะครับเป็นของเมียนมานั่นเองนะครับหรืออาณาจักรพม่านั่นเองนะครับในสมัยก่อน สรุปนะครับ ครูโบ๊ทจะมาสรุปแผนผัง การแสดงการปกครองนะครับในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ ในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยนะครับสมเด็จพระเจ้าอู่ทองเนี่ยได้แบ่งส่วนราชการออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับการปกครองในส่วนกลางและการปกครอง ส่วนภูมิภาคนะครับ การปกครองในส่วนกลางเนี่ยพระองค์ก็ได้แบ่งเป็นจตุสดมนะครับโดยแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายด้วยกันนะครับได้แก่กรมเวียงกรมวังกรมคลังและกรมนานะครับกรมเวียงจะมีขุนเวียงเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะครับกรมวังนะครับจะมีขุนวังนั่นเองกรมคลังนะครับเขาเรียกว่าขุนคลังนั่นเองขุนนานะครับมีขุนนาเป็นผู้ดูแลนั่นเองนะครับต่อมาการปกครองส่วน ส่วนภูมิภาคนะครับ พระองค์เนี่ยก็ได้แบ่งนะครับออกเป็นเมืองลูกหลวงนะครับเมืองลูกหลวงเนี่ยนะครับจะส่งพระราชโอรสนะครับหรือพระราชวงศ์ที่ใกล้ชิดนั่นเองไปทำการปกครองเมืองนะครับเมืองลูกหลวง ต่อมานะครับเมืองชั้นในนะครับพระองค์จะส่งขุนนางนะครับที่ไว้วางใจไปปกครองนั่นเองนะครับต่อมาหัวเมืองชั้นนอกนะครับพระองค์นะครับ จะเลือกเจ้าเมืองที่พระมหากษัตริย์นะครับทรงแต่งตั้งไปทำการปกครองนั่นเอง และสุดท้ายหัวเมืองประเทศราชนะครับเจ้าเมืองอ่าจะเป็นเจ้าเมืองเจ้าเมืองพื้นเมืองเดิมนั่นเองนะครับหรือ เจ้าเมืองที่พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงแต่งตั้งไปปกครองเมืองหัวเมืองประเทศราชนั่นเองนะครับ ครับ วันนี้นะครับครูโบ๊ทก็ มาสอนในเรื่อง พัฒนาการนะครับด้านการเมืองการปกครองสมัยอยุธยาตอนต้นนั่นเองนะครับหากนักเรียนมี คำถามหรือข้อสงสัยนะครับ ให้นะครับ เราจะมาพบกันในวัน เปิดภาคเรียนนะครับ ครับสำหรับวันนี้คุณครูโบ๊ทก็ขอจบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ